สรรหามาให้ดู nai phon สวัสดีครับคลิปนี้ก็มีความน่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องพระ พระตื่นคน คนตื่นธรรม
ใช้เงินสร้างบารมีไม่เป็นไรแต่ใช้เงินสร้างคดี โง่
อย่าคิดว่าบวชพระแล้วพระไปนรกไม่ได้นะพระโดยมากไปเกิดเป็นเปรตนรกเดรัจฉานโดยมากด้วยซ้ำมีแค่น้อยเศษดินปลายเล็บเท่านั้นที่จะรอดกลับมาเกิดเป็นคนหรือบรรลุธรรมได้
ตอนนี้ก็ ข่าววงการพระฉ่ำมากเลย จนพระหลายรูปก็อาจจะรู้สึกกระทบบ้างว่าเอ๊ะทีเรื่องพระทำเรื่องดีๆเนี่ยไม่เห็นมาออกข่าวเท่าไหร่
สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เกี่ยวกับพระสงฆ์และพระพุทธศาสนาถูกหยิบยกมาพูดถึงกันอย่างร้อนแรง เช่นความเหมาะสมการเทศนาของพระนักเทศน์ชื่อดัง จนลุกลามไปถึงพิธีกรชื่อดัง จนสังคม เสียงแตกเป็นสองฝ่ายนะครับ บางฝ่ายก็เห็นด้วย บางฝ่ายก็สาด ด่าสาดกันนะครับ ในโลกออนไลน์โซเชียลลุกเป็นไฟเลยนะครับ
ถ้าลูกอยากได้เงิน จงทำอาชีพที่เห็นเงินทุกวัน เป็นนักขายสิลูกทุกวันนี้หนูเป็นลูกจ้างเขาอ่ะ เขาให้เดือนละเท่าไหร่ หนูก็ได้เท่านั้นทั้งทั้งที่จริง ๆ ความสามารถหนูอาจจะได้มากกว่านั้น หน่วยก้านอย่างหนูนะ ไปหาคอร์สดีๆ ฝึก แล้วหนูลงทุนในเวลาแล้วหนูจะเก่ง ยังไม่พ้นโควิด เป็นเศรษฐีเรียบร้อย สอนหนูวันเดียวสิบชั่วโมงได้ไหมเพราะหนูอยากรวยเลยพรุ่งนี้ อาจารย์บอกลูกเอ้ยทำอย่างนั้นก็ดีไอคอนแล้ว
ยิ่งเป็นพระแล้วเนี่ยไม่ควรยุ่งเกี่ยวกับคฤหัสถ์ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองของคฤหัสถ์พระพุทธเจ้าบัญญัติในพระพระไตรปิฎกชัดเจนเลยว่าประเภทที่พระชอบประจบประแจงคฤหัสถ์พระที่ชอบเอาอกเอาใจคฤหัสถ์พระที่ชอบหลบหลังคฤหัสถ์เห็นคฤหัสถ์มีเงินมีทองมากก็ชอบไปคุกคีอยู่กับเขาเพราะฉะนั้นถ้ามีเป็นพระประเภทเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าไม่รับเข้าสู่ธรรมวินัยพระพุทธเจ้าบอกว่าพระประเภทเนี่ยไม่คู่ควรธรรมวินัยของพระองค์เพราะหวังอยากได้ทรัพย์ มีครั้งหนึ่งเนี่ยในสมัยพุทธกาลเนี่ยพระภิกษุสงฆ์เนี่ยแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ เพราะว่าอยากได้บาตรใบเดียวพระเจ้าบอกว่าเธอเนี่ยเปรียบเหมือนสตรีโชว์ของลับอยากได้ทรัพย์ของคฤหัสถ์โอ้โหว่าแรงมากเออสตรีโชว์ของลับเลยนะเพราะอยากได้ทรัพย์ของคฤหัสถ์เขาเพราะนั้นถ้าพระที่ทำแบบนี้เนี่ยก็เท่ากับว่าไม่คู่ควรต่อธรรมวินัยไม่เป็นสมณะสารูปต่อความเป็นพระภิกษุสงฆ์ ดังนั้นในฐานะของพระควรบอกเขาชี้โทษแก่เขาอธิบายหลักเหตุหลักผลของการใช้ชีวิตได้ไม่ได้ยังไงให้เขายอมรับตามความเป็นจริงและพัฒนาศักยภาพแต่อย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวว่าลงทุนตรงนี้จะรวยนะลงทุนตรงนั้นจะรวยนะจะประสบความสำเร็จเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับองค์กรที่ตัวเองเนี่ยไปบรรยายธรรมหรือไปแสดงธรรมอันนี้ไทยไม่ได้ไม่คู่ควรจะทำวินัยอย่างถูกต้อง
เนี่ยมาหากินกับบริษัทนี้รวยนะ ถ้าถ้าประโยคนี้หลุดออกมาก็ ค่อนข้างจะมินเม แต่ถ้าพูดตามหลักธรรมแล้ว ขยันหารักษาดีมีมิตรดีแล้วก็มีดูแลว่าชีวิตเราเนี่ย ใช้จ่ายเกินรายได้เปล่า อันนี้คือหัวใจเศรษฐีเลยถ้าพูดให้เป็นเศรษฐีในแนวนี้ ไม่ผิดเลย
คือตามหลักเลย
ตามหลักเลยแต่ถ้าไปบอกว่ามาหากินกับบริษัทนี้ บริษัทนี้จะทำให้รวย อะไรอย่างนี้ไปอ้างบริษัทไม่ได้ต้องอ้างหลักธรรม ถึงจะ ไม่เสียหายในความเป็นนักเทศแสดงธรรมแต่ว่า อะไรที่ไม่เหมาะถามว่ามีไหม มี ไม่เหมาะแต่ไม่รู้ว่าจะผิดหรือถูก เช่นไป ซัดหนุ่มกรรชัยว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่อง อย่างนี้ก็ ปฏินะหนุ่มกรรชัยหนุ่มกรรชัยว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่อง อย่างนี้ก็ ปฏินะหนุ่มกรรชัยฉลาด บอกไม่เอายกโทษให้หมดไม่เอาเรื่องต่อ ถ้าอย่างนี้ดี ท่านวอก็ได้ออกมาขอโทษ หนุ่มกรรชัยก็ได้ให้อภัย เขาเรียกพยาบาทบรรลัยให้อภัยใจย่อมร่มเย็น ถ้าหากว่า มีให้อภัยมีขอโทษ เรื่องจบไม่เจ็บ แต่ถ้าไม่ให้อภัย แล้วก็ไปคุยไฟเติมเชื้อ เออ พูดไปสองไฟเบี้ย นิ่งเสียตำลึงทอง ถ้านิ่งนิ่งซะบ้าง เดี๋ยวเรื่องก็ ลงเอยด้วยดี
ก็ตามมาด้วยประเด็นอื้อฉาว กรณีแชร์น้องแครอทแชร์ลูกโซ่ในภาคอีสาน ซึ่งมีผู้เสียหายส่วนใหญ่คือพระสงฆ์เกือบทั้งหมดนะครับที่มาร่วมลงทุนเทรดกับบริษัทขายฝันมูลค่าความเสียหายหลักพันล้าน
พระควรจะรู้ไว้ทันแล้วกันโยมอย่าให้เป็นเหยื่อ นี่พระกลายไปเป็นเหยื่อซะเอง แล้ว พุทโธ พุทธะ แปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ท่านไปหลับมาจากไหนกัน พอลืมตามาก็ให้เขาหลอกเลยบวชให้เขาศรัทธานะ อย่าบวชให้เขาเสื่อมเลย อย่าบวชให้เขาเสียเลย นึกเอาไว้เลย ขอเป็นพระดี อย่าเป็นพระรวยเลยไม่ดี พระรวยเฮงซวยมาเยอะแล้วพระน่ะต้องจน คนน่ะต้องรวยแต่ถ้าพระเฮงซวยอยากไปรวยเหมือนคน ก็ต้องกลับไปเป็นคนอีก
ครับผมต่อมาพระสงฆ์ นะครับสัปดาห์ต่อมาก็มีข่าวพระสงฆ์ ฉี่สีม่วงยกวัดนะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์ ชาวบ้านเอือมละอานะครับจนไม่มีใครออกไปทำบุญนะครับวัดนี้นะเพราะพระสงฆ์ในวัดแห่งนี้ดื่มเหล้าเสพยาบ้าและคิดว่าไม่ผิดศีลด้วยนะครับวันต่อมาที่จังหวัดนนทบุรีชาวบ้านก็มาร้องเรียนว่าพระลูกวัดแห่งหนึ่งมั่วสุมเสพยาเสพติด หลังสี่ทุ่มมั่วสีกา มากะสีกาก็มาร่วมวงด้วยนะครับเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบพบอุปกรณ์เสพยาเสพติดยาบ้ายาไอซ์ถุงยางอนามัยยาปลูกเซ็กพระลูกวัดจำนวนห้ารูปตรวจพบสารเสพติดในร่างกายนะครับตามด้วยพระหนุ่มเสพยาเสพติดนะครับเล่นชู้กับเมียชาวบ้านนะครับแถมยังส่งคลิปวิดีโอไปอวดไปเยาะเย้ยสามีสีกาด้วยนะครับเจ้าหน้าที่ไปค้นกุฏินะครับผมทั้งพบทั้งกางเกงในของผู้หญิงนะครับขวดเหล้าจนสามีออกมาเปิดเผยพระลูกวัดเป็นชู้กับเมียของตัวเองโดยมีหลักฐานเป็นเป็นข้อความข้อความสนทนาและคลิปขณะมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาตัวเองนะครับแล้วส่งคลิปมาเยาะเย้ยสามีของสีกา
เขาไม่เรียกพระเขาเรียกทุงมังกุ พวกตัวหน้าด้านเก้อยาก เป็นตัวหน้าด้านเกินยากแล้วก็ผู้หญิงขอไปนะ โยมผู้หญิง ถ้าไม่ล่านพลาดไปหาพระ พระจะทำอะไรไม่ได้นะ หัดเป็นมนุษย์อย่าเป็นแรดเป็นล่าน เป็นพรานไปหาเรื่องเลย เรื่องนี้มันก็คือ ผีเน่าก็ลงผุ โยมก็เป็นผู้หญิงผีเน่า ส่วนพระก็ลงผุ จีวรคุมไม่อยู่แล้ว
อย่าคิดว่าบวชพระแล้วพระไปนรกไม่ได้นะพระโดยมากไปเกิดเป็นเปรตนรกเดรัจฉานโดยมากด้วยซ้ำมีแค่น้อยเศษดินปลายเล็บเท่านั้นที่จะรอดกลับมาเกิดเป็นคนหรือบรรลุธรรมได้ พระเจ้าเลยบอกว่าการบวชเนี่ยเขาบวชเพราะอะไรตามหลักคำสอนพระองค์ที่พระองค์ทรงให้กุลบุตรเข้ามาบวชเพราะอะไรเพราะเขาเห็นว่าฆราวาสเนี่ยเป็นทางคับแคบเป็นทางมาแห่งธุลีแต่การบรรพชาอุปสมบทเนี่ยเป็นโอกาสกว้างโอกาสกว้างในการปฏิบัติธรรมความเพียรเขาจึงออกจากเรือนมาสู่การบวชในบวรพุทธศาสนาแต่ในปัจจุบันไปใส่ประเพณีกันแต่ไม่ได้หมายความว่าการบวชประเพณีไม่มีความดีเลยดีสำหรับใครสำหรับคนที่มีปัญญาเมื่อบวชแล้วเขารู้สึกว่าคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นเหตุเป็นผลเขาศึกษาต่อจนบวชต่อไปจนไปเป็นครูบาอาจารย์มีเยอะแยะมากมายตรงนี้เราละไว้แต่ในจุดหนึ่งที่ทำความเสื่อมเสียตามประเพณีมีมากมายบวชเข้าไปไม่ทำตามคำสอนไปทำเละเทะบวชแล้วอยากบวชไปทำตามประเพณีปู่ย่าตายายบวชออกบวชเข้าไปเจ็ดวันแปดวันแล้วก็ออกมาบวชเข้าไปเอาดนตรีหมอลำเข้าไปในวัดในวาอารามจนพระไม่ได้ปฏิบัติธรรมมายืนดูหมอลำเย้ยวเย้ยวกันอยู่ในวัดมันตลกปกฮาขนาดไหนทุกวันนี้นั่นน่ะดูเอาแล้วจะมาบอกว่าทุกวันนี้มันจะไม่เสื่อมทรามมันเสื่อมทรามไปไหนต่อไหนแล้วแต่ยังมองไม่เห็นโทษ
ทั้งหมดนะครับเป็นเรื่องราวที่ ผูกโยงนะครับล้วนผูกโยงกับศาสนาซึ่งเป็นเรื่องละเอียดอ่อน แต่การที่พระสงฆ์ไม่ประพฤติตนตามพระธรรมวินัย จนก่อให้เกิดวิกฤตศรัทธาของประชาชน และทำให้สังคมเกิดข้อถกเถียงถึงความไม่เหมาะสม และนำมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าจริงๆแล้ว ประชาชนคนทั่วไปสามารถวิพากษ์วิจารณ์ พระสงฆ์ หรือศาสนาได้มากน้อยเพียงใด
ในแง่การวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยย่อมทำได้อยู่แล้วแต่ว่าหนึ่งคือวิพากษ์วิจารณ์อะไร what สองวิพากษ์วิจารณ์ ไปทำไม why แล้วก็สามคือวิพากษ์วิจารณ์ไปด้วยท่าทีอย่างไรหรือ how ฉันก็วิพากษ์วิจารณ์ในสิ่งที่มันควรจะวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็เหตุผลก็ควรจะประกอบด้วยความตั้งใจที่จะปรับปรุงแก้ไขหรือตรวจสอบให้รู้ว่าอันนี้มันถูกหรือไม่ถูกเพราะว่าตามหลักการพุทธศาสนาและสุดท้ายท่าทีก็ควรจะประกอบด้วยเมตตาและก็ปัญญาคือแม้ว่าในส่วนพระทำสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ไม่สมควรในสายตาของญาติโยมโยมก็แจ้งให้ท่านปรับปรุงแก้ไขเสียอย่าอย่าเอาหูไปตาอย่าเอาหูไปนาเอาตาไปไร่มันก็จะทำให้พระที่เป็นทุกมังกุหรือว่า หน้าตาแข็งแรงเนี่ยทำสิ่งที่ไม่ดีนั้นได้ง่ายต่อไปในขณะเดียวกันก็ เวลาในส่วนของพระเองเมื่อเห็นฆราวาสญาติโยมตำหนิติเตียนด้วยวิธีที่ไม่ถูกไม่ควรก็ควรจะชี้แจงบอกกล่าวให้เขาทราบควรจะทำด้วยเมตตาแล้วก็ปัญญาไม่ใช่ไม่ใช่โกรธแล้วก็โต้ตอบแบบที่ประกอบด้วยโทสะแล้วก็ประกอบด้วยอวิชชาก็คือความโกรธแล้วก็ความไม่รู้นะครับในขณะเดียวกันก็ต้องปักคันเหปะขาระหังคือยกย่องคนที่ควรยกย่องด้วยเช่นในกรณีของพระที่ท่านทำเรื่องดีๆคณะสงฆ์ทำเรื่องดีๆญาติโยมก็ควรจะใส่ใจอนุโมทนาด้วยแล้วก็ ฝั่งพระเองเมื่อเห็นฆราวาสญาติโยมเขาขนขวายทำเรื่องอะไรดีๆเช่นมีคนมาช่วยสื่อสารธรรมอย่างเงี้ยก็ควรจะอนุโมทนากับเขา ไม่ควรไปคิดว่าเอ๊ะเป็นภาระหน้าที่ของพระอย่างเดียวจริงๆในมหาปรินิพพานสูตรพระเจ้าก็ตรัสไว้ชัดเจนว่าเป็นหน้าที่ของพุทธบริษัททั้งสี่ไม่ว่าจะเป็นพระหรือผู้ไม่ใช่พระคืออุบาสกอุบาสิกาล้วนมีหน้าที่ศึกษาสิ่งพระเจ้าสอนนำไปปฏิบัติด้วยตัวเองแนะนำให้คนอื่นปฏิบัติได้ถูกต้องและเมื่อมีความเข้าใจผิดเกิดขึ้นในพุทธศาสนาก็ชี้แจงแก้ไขให้เข้าใจถูกต้องได้
และในขณะเดียวกันพระสงฆ์เลวพระสงฆ์ชั่ว ก็มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้ว ข่าวด้านลบในวงการผ้าเหลือง ก็เปรียบได้ ดังเหรียญสองด้านที่มีสองด้านเช่นเดียวกัน อีกด้าน น้อยคนนะครับที่จะพูดถึงเอ่อเรื่องดีสำหรับพระสงฆ์นะครับ เอ่อเรื่องราวที่เชิดชูพระสงฆ์ประพฤติดี
การที่คน
ปฏิบัติดี
รู้สึก
ซึ่งก็มีเช่นเดียวกัน
ว่าเอ้ย ศาสนาเสื่อมเพราะมันมีข่าวไม่ดีมาให้ได้เห็นทุกวันเนี่ยคือด้านหนึ่งต้องบอกก่อนนะว่าเรื่องการทำไม่ดีการทำไม่ถูกต้องเนี่ยมันมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลละเพราะวินัยต่างๆที่พระเจ้าบัญญัติเนี่ยมาจากการทำผิดของพระพระเจ้าก็เลยปรารภเหตุนั้นแล้วก็บัญญัติวินัยห้ามไม่ให้ทำเรื่องนี้ฉะนั้นเป็นเรื่องปกติแต่เนื่องจาก ณวันนี้เนี่ย กำลังของสื่อมวลชนที่ทุกคนเข้าถึงได้จากสื่อในมือถือของตัวเองและหลายคนก็ทำตัวเป็นสื่อด้วยโดยธรรมชาติที่โลกสมัยนี้มันข่าวสารไปไวมันก็ทำให้หลายคนมีความรู้สึกว่าอยู่เฉยๆก็ได้รับรู้แต่เรื่องที่ทำไม่ดีของพระเพราะเรื่องเหล่านี้มันได้รับการแชร์เยอะในขณะเดียวกันเรื่องดีๆของพระเนี่ยไม่มีเลยฉะนั้นวิธีแก้อันนึงก็อาจจะต้องชวนนะว่าหันมา สื่อสารเรื่องของ positive message หรือข้อความในเชิงบวกเราว่าเมื่อมีเรื่องบวกเข้ามามากขึ้นเนี่ยเรื่องลบมันก็จะได้พื้นที่น้อยลงแม้โดยธรรมชาติคนจะชอบเรื่องลบมากกว่าเหมือนที่เขาบอกว่า คนกัดหมาถึงจะเป็นข่าวแต่ถ้าหมากัดคนธรรมดาไปเราว่าเราก็มามาช่วยกันสร้างเรื่องดีๆใหม่เพื่อให้ค่านิยมแบบนี้มันเปลี่ยนไปก็จะเป็นการช่วยกันแก้ปัญหานี้ได้อย่างยั่งยืนเช่นเดียวกัน
หากพูดถึงความเลื่อมใสศรัทธาในตัวพระสงฆ์แต่ละคน ย่อมแตกต่างกัน แม้ว่าวงการพระสงฆ์จะมีเปรียญธรรมเก้าประโยค ซึ่งเป็นระดับ ชั้นสูงสุดแผนกบาลีของคณะสงฆ์ไทย ที่เป็นมาตรฐานตัวชี้วัดความรู้ความสามารถของพระสงฆ์ ในเบื้องต้น เพราะผู้สอบได้เปรียญธรรมเก้าประโยค จะได้รับการยกย่องนับถือในหมู่คณะสงฆ์ว่าเป็นผู้แตกฉานในพระปริยัติธรรมชั้นสูงสุด ซึ่งผู้ศึกษาเปรียญธรรมเก้าประโยคล้วนเป็นกำลังสำคัญของพระพุทธศาสนาในการบริหารจัดการสงฆ์ในด้านต่างๆมีเกียรติคุณเป็นที่ปรากฏ และ เป็นที่ยอมรับในประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนาและให้ความสำคัญกับพระพุทธศาสนาทั่วโลกความหวังในการปฏิรูปวงการพระสงฆ์ คงต้องอยู่ที่ภาคประชาชนที่จะต้องขับเคลื่อนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างจริงจัง เพราะปัญหาในคณะสงฆ์ เป็นปัญหาในเชิงโครงสร้างเช่นการจับพระสึกนะครับที่ประพฤติชั่วนะพระประพฤติชั่วจับสึก ก็ไม่ได้ทำให้ปัญหาของพระพุทธศาสนาหมดไปนะครับดังนั้น การจัดการตัวบุคคลอาจไม่ทำให้ศาสนาดีขึ้นแต่ควรจะทำให้
ไม่จำเป็นที่จะต้องเอา
โครงสร้างหรือระบบ
ความรู้
ดีขึ้นมากกว่า
ความ เข้าใจในสิ่งที่พระเจ้าสอนไปผูกไว้กับคำว่าประโยคเก้าณวันนี้กระบวนการสนับสนุนให้การเรียนไปจนถึงประโยคเก้าเนี่ย มีผลในเชิงบวกกับการเรียนรู้ธรรมและนำไปปฏิบัติของสังคมไทยน้อยมาก ความที่การศึกษาของคณะสงฆ์เนี่ยเปรียญธรรมเก้าประโยคเนี่ยคือสูงสุดแล้ว ก็ถือว่าได้เรียนรู้ทั้งหมดแล้วในแง่หลักสูตรภาษาบาลี แต่ว่าโดยข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย ครูบาอาจารย์ในผู้สอนประโยคเก้าเนี่ยท่านก็จะบอกเสมอว่าจริงๆแล้วการได้ประโยคเก้าเนี่ยคือการได้กุญแจไปไขตู้พระไตรปิฎกคือทำยังไงจะได้ศึกษาสิ่งที่พระเจ้าสอนได้อย่าง ชัดเจน ตรวจสอบได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นคือการเอาสิ่งที่พระเจ้าสอนและบรรจุไว้ในภาษาบาลีเนี่ย และก็มีการแปลเป็นภาษาไทยแล้วเนี่ยเอามาสื่อสารกับสังคมฉันถามว่ามันมันวันนี้ปริญญาธรรมเก้าประโยคได้รับการยกย่องสมกับที่เป็นสูงสุดไหมก็ยังเพราะว่าในส่วนของ การเทียบวุฒินะครับก็เทียบให้แค่วุฒิปริญญาตรีเท่านั้นเองหมายถึงว่าพระที่ได้ประโยคเก้าเนี่ยเมื่อเทียบเท่ากับวุฒิทางโลกก็จะได้เท่าปริญญาตรีแต่สิ่งสำคัญที่อาตมาไม่อยากให้ลืมก็คือในความยากก็ดีในความเป็นเอกอุของประโยคเก้าก็ดีเนี่ยต้องทำให้มันสอดคล้องกับการนำเอาสิ่งที่พระเจ้าสอนไปปฏิบัติในชีวิตจริงทั้งของตัวผู้ศึกษาเองทั้งของสังคมไทยที่มีส่วนสำคัญในการอุปถัมภ์นะฮะเช่นเวลาสอบภาษาบาลีเนี่ยเราเรียกว่าสอบบาลีสนามหลวงนะฮะเพราะด้านหนึ่งก็ได้รับการอุปถัมภ์โดยสถาบันพระมหากษัตริย์โดยรัฐบาลโดยศรัทธาญาติโยมฉะนั้นทำยังไงในแง่การ เรียนรู้ศึกษาบาลีไปจนถึงได้ประโยคเก้าเนี่ยจะเป็นประโยชน์สูงสุดเอกอุกับสังคมไทยด้วย
การเข้าวัดเนี่ย ทุกคนเนี่ยมันไปเข้าผิดที่ผิดทางกันหมดอาจารย์ถามว่าทุกวันนี้มึงเข้าวัดกันได้เจอพระกันไหมเจอแต่ตู้บริจาคเจอแต่ท้าวเวสสุวรรณอยู่หน้าวัดเจอแต่พญานาคเจอแต่พวงมาลัยดอกไม้ธูปเทียนการเข้าวัดไปเจอพระเพื่อไปฟังธรรมถูกไหมทุกวันนี้ได้ฟังกันไหมแทบจะไม่เหลือแล้วมีน้อยวัดมากที่พระออกมาเทศสอนธรรมน้อยถ้าเทศก็ฟังไม่รู้เรื่องมานั่งสวดสวดสวดแล้วก็กลับกุฏิโยมก็กลับบ้านที่ปิ่นโตกลับบ้านหรือบางคนก็ไปไหว้พระเก้าวัดได้เจอพระไหมไม่ได้เจอหย่อนตู้บริจาคกลับบ้านจุดธูปจุดเทียนอ้อนวอนขอร้องปิดทองคำพระ แล้วมันจะมาดัดจริตอะไรกันบอกว่าอะไรบอกว่าไม่อยากเจอพระไม่อยากเข้าวัดเลยไปวัดแล้วมันไม่มีความสุขพระเสื่อมทรามหมดแล้วเสื่อมทรามอะไรมึงไปมึงไม่ได้เจอพระด้วยซ้ำปัญหาคืออะไรปัญหาคืออย่าไปยึดติดที่ตัวบุคคล แต่ให้ยึดที่อะไรยึดพระธรรมคำสั่งสอนแต่ปัญหาคือเข้าวัดก็ไม่เจอพระธรรมจะไปงัดเอาพระไตรปิฎกสี่สิบห้าเล่มมานั่งอ่านก็มีปัญญาอ่านเหมือนกันเจ้าอาวาสก็ล็อกกุญแจไว้เปิดประตูออกมาอ่านก็ไม่ได้อีกจะอ่านก็อ่านยากเหลือเกินหลักภาษาแต่ละภาษาก็งงงวยปวดหัวไปหมด เพราะฉะนั้นวิธีการคืออะไรเราต้องขวนขวายในการศึกษา ขวนขวายในการหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในการสอนธรรมหรือจะไปเอาหนังสือตำรับตำราหรือหนังสือพุทธวจนะก็ได้มามาอ่านมาศึกษาด้วยตัวเราเองแล้วปฏิบัติตาม YouTube เดี๋ยวนี้เยอะแยะไปพ่อแม่ครูบาอาจารย์เทศสอนธรรมเปิดฟังเอาเลยหลวงตามหาบัวก็ได้หลวงพ่ออินทวายก็ได้หรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์อีกมากมายที่สอนธรรมใน YouTube ฟัง ศึกษาตามหลักคำสอนตามพระไตรปิฎกแล้วปฏิบัติตามเราไม่ต้องไปยึดว่าเฮ้ยทำไมพระรูปนั้นเป็นอย่างนี้พระรูปนี้เป็นอย่างนั้นไม่ต้องเพราะสุดท้ายเราไปฟังธรรมจากท่านเราก็ต้องนำธรรมนั้นมาปฏิบัติเองอยู่ดีดังนั้นไม่เกี่ยวกับท่านปฏิบัติดีหรือปฏิบัติไม่ดีมันเกี่ยวกับเราฟังธรรมท่านดีหรือไม่ดีเราจะได้นำหลักธรรมนั้นน่ะมาปฏิบัติตามตัวเองได้เพราะฉะนั้นการปฏิบัติแก้ไขที่ตัวเองไม่ใช่ท่านดีหรือไม่ดีต่อให้ท่านเลวท่านชั่วหรือท่านจะดีงามสูงส่งแค่ไหนแต่เราไม่นำหลักธรรมพระพุทธเจ้ามาแก้ไขที่สันดานตัวเองเราก็ยังเลวชั่วไม่ต่างจากท่านที่เราด่าท่านก็เข้าตัวเองเหมือนกัน
ยกตัวอย่างง่ายๆพออย่างสมมติว่าเวลาเราพูด ธรรมะเช่นในงานพระพูดธรรมะอะไรเงี้ยโยมก็อาจจะไม่ได้สนใจมากแต่โยมสนใจดูว่าเอ๊ะพระที่ เจริญพุทธมนต์เวลาท่านหยดเทียนลงไปในขันเนี่ย มันมันเป็นเลขอะไรอะไรเงี้ยโดยที่ไม่ได้สนใจว่าพระจะพูดธรรมะไหมอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เลยทำให้ส่วนหนึ่งพระที่ตั้งใจสื่อสารสิ่งพระเจ้าสอนก็เลยก็เลยทำหน้าที่น้อยลงฉะนั้นจริงๆอาตมาเคยพูดทุกครั้งเกือบจะทุกครั้งเวลาที่ไปสื่อสารธรรมะที่ไหนเนาะอาตมาบอกว่าถ้าโยมอยากจะเปลี่ยนแปลงสังคมไทยเริ่มต้นง่ายๆโดยการสนับสนุนให้พระได้ทำหน้าที่สื่อสารธรรมะเช่นสมมติถ้าเกิดโยมใส่บาตรบอกพระท่านเลยว่าพระคุณเจ้าคะขอฟังพุทธภาษิตสักหนึ่งบทที่ไม่ใช่อัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนหรือกัมมุนาวตีโลโกสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมเพราะอันนี้ง่ายเกินไป ถ้าท่านสามารถนำพุทธภาษิตมาบอกให้ได้เลยก็เป็นการดีแต่ท่านบอกเยอะยังไม่ได้ตั้งหลักไม่ได้เตรียมมาก็นิมนต์ท่านว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่แล้วกันนะคะเดี๋ยวโยมจะใส่บาตรอีกขอฟังพุทธภาษิตหนึ่งบท แล้วถ้าท่านกลับมาก็แสดงว่าเรากำลังสร้างกระบวนการที่สนับสนุนให้พระได้สื่อสารธรรมเวลามีงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ที่ไหนก็บอกทางพระไปเลยบอก organizer ไปเลยว่าขออนุญาตให้พระท่านได้กล่าวธรรมะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นๆเป็นเวลาสักห้านาทีสิบนาทีแต่ย้ำนะฮอนไม่ใช่อวยเฉยๆนะต้องต้องบอกก่อนว่าในแง่การกล่าวธรรมะเนี่ยแน่นอนมันมีการกล่าวที่อาจจะทำให้เจ้าภาพชื่นใจภาษาพระเรียกสัมโมทนียกถาแปลว่าวาจาที่กล่าวแล้วเนี่ยเป็นที่ตั้งแห่งความเบิกบานใจก็แต่ว่าต้องเอาเรื่องธรรมะมาเป็นหลักเช่น ขึ้นทำบุญขึ้นบ้านใหม่ก็ทำยังไงให้ครอบครัวมีความสุขในยุคที่มีแชร์ลูกโซ่เยอะอย่างนี้โดนกันทั่วหน้าหรือถ้าไปบรรยายตามองค์กรก็ทำยังไงจะเป็น happy workplace ทำไงจะเป็น work life balance ไม่ใช่ work work life balance อะไรอย่างนี้ต้นนะครับฉะนั้นก็ถ้าเราช่วยกันทำแบบนี้เราจะทำให้พระสงฆ์เนี่ยหนึ่งนอกจากได้ศึกษาสิ่งพระเจ้าสอนแล้วท่านจะได้ปรับตัวเอาสิ่งพระเจ้าสอนเนี่ยมาเป็นประโยชน์กับโลกได้ด้วย